สาวลาวผู้ทรมานอยู่ในโลกมืด สาวลาวเหมือนตกนรกทั้งเป็น กราบสบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบุภาอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้สาวบุภาก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของสาวบุภาเนาะ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มป่วยแล้วเนาะ PFC เป็นหยังสาวบุภาจึงบอกว่าตนเองเหมือนอยู่ในโลกมืดและเหมือนตกนรกทั้งเป็นเนาะ ก็ย้อนว่าสาวบุภาเริ่มป่วยมาตั้งแต่ตอนที่จบ ม.7 เนาะพี่น้อง ก็ตั้งแต่ปี 2018 เนาะ สาวบุภาก็เริ่มเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะ แล้วก็จนมาฮอดเดือน 10 ของปี 2018 สาวบุภาก็ได้มาเป็นโรคลิ้นเปื่อยเนาะพี่น้อง แล้วก็ปัวก็บ่เซาเนาะ ปัวอยู่ไสก็บ่เซา มีแต่ยุบแล้วก็คืนขึ้นมาใหม่ แล้วก็จนมาฮอดเดือน 2 เนาะ เดือน 1 ต่อเดือน 2 ของปี 2019 สาวบุภาก็ได้มากินเครือคัน ก็เลยเฮ็ดให้กระเพาะเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้มันเจ็บกระเพาะ เนื่องจากว่าอยากปัวโรคลิ้น ก็เลยไปกินเครือคันเนาะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้กระเพาะนั้นมันอักเสบอย่างรุนแรง และมันก็อาจจะซึมธาตุเครือคันไปทั่วร่างกาย ก็เลย ตอนนี้ก็เลยเฮ็ดให้สาวบุภา และตั้งแต่ตอนนั้นมาเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้สาวบุภาเริ่มป่วย เริ่มแพ้ เริ่มเป็นหลายๆโรคโฮมเข้ามา โฮมเข้ามาเนาะ ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ประมาณ 9 โรค 10 โรคเนาะ PFC สำหรับ PFC ท่านใดที่เข้ามาใหม่และอยากฮู้ว่าสาวบุภาเป็นโรคหยังแหน่ เดี๋ยวสาวบุภาจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างโพสต์เลยเนาะ ใต้โพสต์เลยเนาะ PFC เฮามาเล่ากันต่อเลยเนาะ หลังจากที่สาวบุภาได้ป่วยเป็นหลายโรคเนาะ ตอนที่เริ่มป่วยสาวบุภาก็ยังได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่นะพี่น้อง ตอนที่จบ ม.7 มาเนาะ ก็ยังได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ แล้วก็มาเป็นแฮงจนแบบว่าเฮ็ดเวียกอิหยังบ่ได้เลย ตอนประมาณเดือน 5 เนาะ ประมาณเดือน 5 ตอนนั้นสาวบุภาไปเข้าโรงงานนิคอน แล้วก็เนื่องจากว่าสาวบุภากินคาร่ำอยู่แล้วนะพี่น้อง แล้วสาวบุภาไปกินซอสส้มเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เจ็บกระเพาะอย่างรุนแรง แล้วก็เลยได้ออกจากโรงงานนิคอนอย่างกะทันหันเลยเนาะ สาวบุภาก็เฮ็ดเวียกอยู่โรงงานนิคอนได้เพียง 24 วันเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้ฮอดเดือนซ้ำเนาะ ก็หลังจากนั้นสาวบุภาก็ป่วยมาตลอด แล้วก็รักษามาตลอดเลยเนาะ มีช่วงที่สาวบุภาเป็นหนักๆ กะ กินข้าวประมาณมื้อหนึ่ง50เทื่อเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องแล้วก็ ถ่ายเบาประมาณมื้อละ100เทื่อเนาะ ถ่ายเบาหรือว่าปัสสาวะเนาะ ก็เป็นโรคอิหยังที่ว่าแบบว่าแปลกประหลาดจนท่านหมอก็แบบ บ่เข้าใจเนาะบางเทื่อก็แบบว่ามันสิสามารถเป็นได้ขนาดนั้นบ่คนเฮาอะเนาะมันสิอยู่ได้บ่อิหยังหั้นนะแต่ว่ามันก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นหั้นนะ มันเจ็บกระเพาะแล้วมันก็เจ็บกระเพาะปัสสาวะพร้อมทั้งกินข้าวดุทั้งถ่ายเบาดุช่วงนั้นสาวบุภาก็ บ่ค่อยได้นอนเลยเนาะ PFC กินข้าวมีแต่กินข้าวกินข้าวแล้วก็ลุกถ่ายเบาตลอดเลยเนาะ แล้วก็ แต่ตอนนั้นสาวบุภายังบ่ได้เป็นโรคภูมิแพ้เนาะ PFC จนมาฮอดท้ายปี 2022 สาวบุภาก็เลยได้เป็นโรคภูมิแพ้หนักเนาะแต่ก่อนถ้าว่าบ่เป็นก็เป็นอยู่พี่น้องแต่ว่าเป็นโรคภูมิแพ้เปื้อนอิหยังธรรมดาแต่ว่ามาเป็นโรคภูมิแพ้แผบภูมิแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยคือโรคภูมิแพ้ตาเนาะพี่น้อง ตาสาวบุภาเนาะมันแพ้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องมันอิหยังมันก็จะเข้าตาเลยเนาะ ก็ มีช่วงหนึ่งสาวบุภาก็แบบว่ามืนตาบ่ได้เลยเนาะพี่น้อง สิว่า ตาบอดช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามืนตาใส่แสงนี่อิหยังก็บ่ได้เลยเนาะ PFC มืนตาขึ้นมานี่แสบจิ้วแบบ ดีดเลยนะ PFC แบบสาวบุภาจนแบบเกือบดีดเลยนะมันเจ็บแฮงเนาะเวลาสิออกมาแต่เฮือนออกมาถ่ายเบา สาวบุภาได้ใส่แว่นตาดำพี่น้อง ได้ใส่แว่นตาดำอันหนึ่งแล้วก็ได้ใส่เสื้อเนาะเสื้อสีดำปกหัวออกมา แล้วก็ลับตาพร้อมนะ PFC ช่วงที่เป็นหนักๆก็ประมาณเดือน 2เดือนเนี่ยเนาะแบบมันมืนตาบ่ได้เลยได้ลับตาได้ลูบพาเฮือน สาวบุภาย่างมาแต่ในเนาะสาวบุภาก็ได้ลูบงมออกมาทางนอกแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนะ PFC ช่วงนั้นก็แบบว่าลำบากหลายเนาะ ถึกฮ้อนอีหยังนิดนึงก็บ่ได้เลยจน แม่สาวบุภาก็ได้ย้ายเฮือนครัวลงไปอยู่หลุมเนาะเพราะว่าสาวบุภามันแพ้แล้วมันก็ถึกฮ้อนบ่ได้ ตั้งแต่ป่วยเนาะสาวบุภาก็ได้ตัดขาดจากโลกภายนอกเลยเนาะ PFC ก็ทั้งลิ้นโทรศัพท์บ่ได้พร้อมเนาะเพราะว่าสาวบุภาจะแพ้แสง จุดนี้เนาะสาวบุภาจึงบอกว่าสาวบุภาเหมือนอยู่ในโลกมืดเหมือนตกนรกทั้งเป็นบ่ได้คบหมู่คบเพื่อนบ่ได้เห็นโลกภายนอกบ่ได้เห็นสิ่งภายนอกออกไปไสก็บ่ได้เนาะ PFC ก็มีช่วงหนึ่งก็สาวบุภาจนแบบว่า คิดสิ่งบ่ดีหั้นแหละเนาะพี่น้องคิดแบบคิดสั้นอิหยังหั้นแหละเนาะช่วงที่มันเป็นหนักๆช่วงที่ชีวิตเฮา มันทรมานมากๆเลย PFC ทั้งกินข้าวดุทั้งถ่ายเบาดุทั้งปวดตาเนาะมันอยู่บ่ได้ มันดิ้นอยู่หั้นนะ PFC แบบมันเป็นแฮงอันนี้เนาะช่วงนั้นสาวบุภาก็ล้างตา มื้อละกล่อง PFC ปกติยาล้างตานะเพิ่นให้ใช้เดือนละกล่องเนาะสาวบุภานะล้างมื้อละกล่องเลยพี่น้อง ก็เป็นหนักขนาดเนาะช่วงนะไผมาก็แบบว่าสาวบุภานั่นสิเข้าไปในเลยเนาะเพราะว่ามันเวลาคนกายมามันก็สิแพ้หนักขนาดเจ็บเนาะมันสิเจ็บหนักเลยคันมีคนมากายมันมีกลิ่นมีอายหยังอะเนาะ แล้วก็ ช่วงนั้นก็เจ็บกระเพาะแห้งพอเนาะ PFC แบบว่ามันได้กลิ่นอาหารเนาะมันก็สิแสบเข้าฮอดกระเพาะเลยเนาะ ทรมานมากๆเลย PFC สาวบุภาก็ยอมรับเนาะว่าเคยแบบ ก็เคยคิดสั้นเคยคิดสิ่งที่บ่ดีหั้นแหละเนาะพี่น้อง จนมาถึงช่วงหนึ่งที่สาวบุภาเป็นหนักๆเนาะพี่น้องพระพี่ชายของสาวบุภาได้นำธรรมะ มาให้สาวบุภาเป็นวิทยุเนาะเพิ่นก็บอกสาวบุภาว่า อย่า คิดหลายอย่ายึดติดในสังขารเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่แม่นของเฮาหั้นนะและสาวบุภาก็ได้นำคำเพิ่นมาพิจารณาแล้วก็ได้มาฟังบทธรรมะหลายๆบทเนาะก็เลยเฮ็ดให้เข้าใจว่าชีวิตคนเฮามันมีคุณค่าหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเฮาบ่ควร คิดสั้นหรือว่าคิดที่จะทำร้ายตัวเองเนาะ เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันก็ดีที่สุดแล้วเนาะได้มีโอกาสได้มา ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนาะ เฮาถือว่าเกิดเป็นมนุษย์เฮาเป็นมนุษย์ของเฮานี่โชคดีที่สุดแล้วเนาะ จุดนี้ก็เลยเฮ็ดให้สาวบุภาได้มาฮู้ ธรรมะได้มาฮู้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะ ได้มาฮู้ว่าคนเฮาเกิดมาเพื่อหยังประมาณนี้นะพี่น้อง และทางในปัจจุบันนี้ก็ได้มีพระอาจารย์ทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นมา บอกเล่าเรื่องราวบอกสอนสาวบุภาเกี่ยวกับ ธรรมะเนาะมาบอกเล่า พระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าให้สาวบุภาได้ รับฟังได้เข้าใจได้มีความปล่อยวางหลายขึ้นเนาะสาวบุภาก็ต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์ทางฝั่งไทยและขอขอบพระคุณพระพี่ชายเนาะที่เฮ็ดให้ สาวบุภาได้ตาสว่างเรื่องทางธรรมเนาะ และต่อมาสาวบุภาก็ได้ตาสว่างในเรื่องทางโลกหรือว่าได้ตาสว่างในสิ่งภายนอกเนาะและช่วงนั้นสาวสุกกับบ่าวต้าเพิ่นก็ได้มา ถ่ายเรื่องราวชีวิตของสาวบุภาเนาะลง YouTube ช่องเพิ่น ก็เลยเฮ็ดให้มีพี่ FC ใจดีเพิ่น เห็นสาวบุภาแล้วมีความเมตตาเนาะได้ส่งเงินมา ช่วยเหลือใน การ รักษา ในการไปฉีดยาของสาวบุภาเนาะ แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวเนาะก็เลยเฮ็ดให้สาวบุภามีเงินไปฉีดยาเป็นปกติ ก็เลยเฮ็ดให้สาวบุภาดีขึ้นมาแบบดีขึ้นมาเรื่อยๆเนาะจุดนี้สาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยทาง USA แล้วก็ต้องขอขอบคุณสาวซุกบ่าวต้าเนาะที่แบบว่า เพิ่นมาช่วยเหลือสาวบุภาและเพิ่นก็เป็นคนที่มีพระคุณกับสาวบุภาเป็นอย่างสูงเลยเนาะจุดนี้สาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ และต่อมาก็ มี PFC เนาะ ใจดี PFC ของสาวสุกเนาะเพิ่นอยากให้ครอบครัวสาวบุภามีรายได้ และเพิ่นก็เลยอยากให้สาวบุภาน่ะเฮ็ด YouTube และสาวบุภาน่ะตอนนั้นสาวบุภาตาสาวบุภายังแนมแสงบ่ได้ยังเจ็บอยู่เนาะสาวบุภาก็เลยว่า ให้ขอให้หลาน สาวบุภาเป็นคนเฮ็ดได้บ่แล้วก็เลย เกิดมีช่องสองสาวลาวเซโนก็คือช่วงแรกก็คือมีน้องฝนกับน้องวาดนั่นเองเนาะ PFC ก็ PFC ใจดีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้สนับสนุนทุกอย่างเนาะ นับตั้งแต่อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือโทรศัพท์ในการถ่ายทำ YouTube เนาะแล้วก็มีขากล้องมีไมค์นี่พร้อมเนาะ PFC แล้วก็มีWi-Fi อินเทอร์เน็ตเน็ตบ้านพร้อมเนาะ แล้วก็ หลายๆอย่างเลยเนาะเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการ ถ่ายทำในการทำ YouTube เนาะเพิ่นได้ส่งมาให้ สาวบุภา และปัจจุบันนี้น้องๆของเราก็บ่ค่อยมีเวลาเลยเนาะบวกกับสาวบุภาอาการของตาดีขึ้นเนาะสามารถแนมแสงได้หลายขึ้นกว่าเก่าสาวบุภาก็เลย ส่วนมากปัจจุบันนี้ก็เลยมีแต่สาวบุภาเนาะที่เป็นคน ออกกล้องเนาะออกมาเฮ็ดคลิปส่วนมากก็เลยมีแต่สาวบุภาคนเดียวเนาะเพราะว่าน้องๆเราก็บ่ค่อยว่างเลยเนาะ เพราะว่าน้องๆเราก็ได้รับหน้าที่หลายอย่างเนาะ แบบน้องวาดก็ปัจจุบันนี้ก็ตามที่ PFC ได้ฮู้ไปเนาะน้องวาดก็ได้ออกโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนน้องน้ำฝนก็เรียนยังบ่ได้ออกเนาะแต่ว่าน้องน้ำฝนก็แบบว่ามีหน้าที่หลายคือกันเนาะ PFC น้องน้ำฝนก็ต้องได้ดูแลสาวบุภาในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเลยเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้น้องๆเราบ่ค่อยมีเวลาเลยช่วงนี้ หลังจากที่ PFC ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นได้ส่งโทรศัพท์มาให้สาวบุภาเนาะจุดนี้ก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของสาวบุภาเนาะจากที่อยู่ในมุมมืดอยู่ในโลกมืดอยู่แบบว่าเหมือนตกนรกทั้งเป็นบ่ได้เห็นสิ่งภายนอกสิ่งต่างๆอิหยังนี่บ่ได้เห็นนำหมู่เลยเนาะแบบว่า อยู่ในโลกมืดเลยก็ว่าได้เนาะ PFC หลังจากที่สาวบุภาได้มีโทรศัพท์มือถือเนาะสาวบุภาก็ เลยเฮ็ดให้สาวบุภาสามารถเปิดโลกกว้างเนาะได้เห็นสิ่งใหม่ๆได้เจอสิ่งใหม่ๆได้เฮ็ดให้สาวบุภานั้นตาสว่างได้เห็นสิ่งภายนอกได้เห็นโลกภายนอกได้เห็นสังคมภายนอกได้ และสาวบุภาก็ได้เฮ็ดคลิปสาวลาวตาสว่างลงช่องของสาวบุภาพร้อมเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ปังมากๆเลยเนาะ ปัจจุบันนี้ก็ได้ 240,000 วิวแล้วเนาะพี่น้อง สาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณ PFC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวบุภาเนาะ หลายๆท่านเพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีบางท่านเนาะเข้ามาบูลลี่ เกี่ยวกับการบอกเล่าของสาวบุภา กะสาวบุภากะ บ่ได้โกรธเคืองเนาะ แล้วก็ น้อมรับเข้ามาพิจารณา เข้ามา นำใช้เพื่อเป็นบทเรียนในการฝึกฝนตนเองให้ มีศักยภาพ ให้มีบทเรียนในการ เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้มันดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ สาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณ PFC ทุกๆท่านหลายๆเด้อ ที่ ฮักสาวบุภาและเข้ามาให้กำลังใจตลอดเนาะ และจุดที่สาวบุภาต้องมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศไทย สาเหตุที่สาวบุภาอยากเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยก็ย้อนว่าสาวบุภามีความประทับใจต่อพี่น้องชาวไทยเนาะ ที่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือสาวบุภา เข้ามาให้กำลังใจ ส่วนมากก็จะเป็นพี่น้องชาวไทยทั้งนั้นเลย เนาะ ที่มาให้กำลังใจแล้วก็คอยซัพพอร์ตสาวบุภาในทุกๆเรื่องเนาะ จุดนี้สาวบุภาก็เลย เฮ็ดให้สาวบุภา อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของประเทศไทยเนาะ ว่าประเทศไทยเป็นคนมีน้ำใจมากๆเลยเนาะ สำหรับ สาวบุภา มาฮอดนี้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตสาวบุภา ตั้งแต่ตอนที่ป่วยจนมาฮอดปัจจุบันกะ ได้จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ปัจจุบันนี้สาวบุภาก็ได้มีอาการป่วยที่ดีขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง สาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณเนาะ แม่พ่อ อ้ายเอื้อยน้อง ญาติพี่น้องทุกๆคน หมู่เพื่อนทุกๆคนเนาะ แล้วก็ PFC ทุกๆท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสาวบุภา มาช่วยเหลือสาวบุภามาโดยตลอดเนาะ จุดนี้สาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อ แล้วก็ต้องขออวยพรให้ ทุกๆคนทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เงินไหลนองทองไหลมา ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการเนาะ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไปทางใดมาทางใดก็ให้มีแต่คนฮักคนแพงเนาะ ให้มีแต่สิ่งดีๆ ให้มีแต่ความสุขกายสุขใจด้วยเถิด สาธุเนาะ มาฮอดนี้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตสาวบุภาตั้งแต่ตอนที่ป่วยจนฮอดปัจจุบันก็ได้จบเพียงเท่านี้นะ PFC ถ้าว่า PFC ท่านใดอยากให้สาวบุภาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตช่วงใดตอนใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้โพสต์เลยเนาะ เดี๋ยวสาวบุภาจะเล่าให้ PFC ฟังเนาะ มาฮอดนี้สาวบุภาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้อง แต่ก่อนสิจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสองสาวลาว และสาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณ PFC ทุกท่านเนาะที่บ่ข้ามโฆษณาของสาวลาว มาฮอดนี้สาวลาวสิได้ขอตัวลาไปก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี บ๊ายบาย